เก็บหายูทูบเธอได้ดิ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมาซื้อนำดอกครับรถ
นั่นเด้อบางทีอยากให้เกิดเป็นคนบอกเอาอีกแล้วจะจิบพูดพูดพูดไปทายน้องเดือนได้แล้ว
เบียด เบียดรถใหญ่นี่ก้อนละจักบาทนี่ครับ
เบียดมาตุนเอ็มแล้วบ่บ่จะเออบ้านเขาก็เที่ยวปากขับบอกจนเก่ง
เอิ้นเอิ้นเอิ้นผู้งามๆมาเว้าก็ได้
โอ้ย
<laughs>
เออพูดง่ายๆไม่บอกอะไร
ผู้ใดก็งามคือกันล่ะครับพาเบิ่ง
ปากกี้
พาเบิ่งผู้สาวศรีเมืองชลครับนู้
สวัสดีค่ะยายเห็นส่วนไหนทั้งเบิดดิ
<laughs> งามซุคนล่ะไปก็ได้
ปากกี้
มาเบิ่งแหน่นี่ครับเพิ่นขายคือกันแม่นบ่เอ่ยนี่อยากได้อยู่จักคู่อยู่นี่
ได้ล่ะ ปากปากสุภาพคุยน้ำ
<laughs> ของรถน้อยเด้พี่
เพิ่นอยากให้ขายพวกเวทให้เพิ่นแน่ว่าซั่น
เบียรถใหญ่นี่คู่ละหลายปานใดนี่ครับ
เขียนว่าง่ายบาย
ครับ
คันแม่นรุ่นนี้เด้อเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าห้าเจ็ดตัวนี้นี่เป็นขายคู่ละห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นตัวนี้น่ะ
อ๋อ
เอ็ม ยู เอ็ม ยู ใส่ไปได้ M ขึ้นไป M หกสิบเจ็ดสิบน่ะขายอ่าคู่ละสี่พันเจ็ดรวมล็อกพร้อมใส่งาน
อืม โอ้ยบ่แพงตัวนี้ครับ
บ่แพงบ่แพงตัวนี้ก็สองพันหกค่ะ
สองพันหก
สองพันหกร้อยมาซื้อไปใส่เด้อสต็อกให้แล้ว
สิสิ สิมาเอานำอยู่ดอกครับผู้ขายงามแหม <laughs>
โอเคค่ะ
โอ้คู่ละสี่พันเจ็ดนะครับ
สี่พันเจ็ดร้อยบาท คุณเอ็ม
ครับผม เอาซุมื้อเพิ่นขายฮอดฮอดปุ๋ยนำบ่ครับ
ขายหมดปุ๋ยค่ะโฆษณาให้มันเนี่ยตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำสูตรใบ
โอ้ มา
ใส่ละงามงามได้เด้อขวดละสามร้อย
โอ้
สิบบาท ขวดหนึ่งใส่ได้สิบไร
ว่าว่าแม่นขายแต่รถบ่แม่นเด้อ
ขายเบิร์สุยางสุแน่แนวใดเป็นเงินขายเบิร์ดค่ะ
โอ้
มีเบิร์ดทุกชนิดเพราะว่าจะเป็นยาขายาคุ้ม
โอ้ครับผม
โอเคค่ะ
ครับเอาครับ
โอ้ยมันคือบ่มีสองยูทูบค่ะ
สิโดนไปจักบาทน้อติดตามให้แหน่ติครับ
นี่ตามสายกดในบ่ยูทูบนี่มีแต่ฟังเพลงเด้บ่ได้เล่นจักเทื่อ
แม่นบ่ครับ นี่ครับกดติด
เอาก็กดตรงนี้เนาะ
แม่นครับ
โอเคได้
ครับผม ว่าสิได้มาซื้อเวียดนำเพิ่นอยู่ดอกครับ <laughs> เบิ่งครับมื้อนี้สิโดนไปจักบาทครับอะไรรถเกี่ยวเราคลังอะไหล่เพิ่นนะครับครับผมเข้าบ่ได้นะครับพี่น้องมาเลาะอยู่ทางนอกท่านะครับบ่รู้ว่าสิรถก็บ่ทันได้มาครับพี่น้องเพิ่นว่ามีส่วนลดห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยมาซื้อไว้ก่อนนะครับ
อืมอืมแม่
หาเลาะเบิ่งผู้สาวพร้อมพี่น้อง
อ๋อน่ะเดี๋ยวฉันก็มี
ตัวม้วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ดนี่คู่ละห้า ห้าพันสี่นะครับตัวนี้ แต่พวก เอ็ม แปดแปด แปดห้า เจ็ดห้าคู่ละสี่พันเจ็ดนะครับพร้อมน็อตนะครับ ใช่ครับ โอ้ครับขั้นขั้นแหล่เลยครับ
อันม่วงเลยครับ
แม่นแม่นครับ
แล้วก็ สิมีลูกกิ้ง
ครับ เบิ่งครับว่าสิโดนบ่จักบาทครับ ซื้อแต่แนวคิดออกได้ซะก่อนครับ กรองอากาศอาจจะได้เปลี่ยนนะครับ
มิกกี้โยกสิบแปดลิตรโซ่ขายเนี่ย
มาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ อะไร ถูกลงหลายอยู่ครับ เพราะว่าอะไหล่อะไหล่นอกแข็งหลายครับซุมื้อ กรองอากาศพันหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งครับ
เอาเอาสเปรย์สีเทานำเลยครับสองป๋อง คือดอกแต่ละแนวแต่ละอย่างครับพี่น้อง คือดอกอะไรก็สั่งไปนั่นครับ อ่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นจัดอะไหล่ให้ก่อนครับสิโดนไปหลายปานใดครับ รถก็บ่ทันได้ม้างครับ เอาไปไว้ซื่อซื่อ โอ้ย เดี๋ยวม้างจั่งสิมาเอาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวรอเพิ่นจัดอะไหล่ก่อนครับ ยกไปเลยครับตัวใดมันหนัก <laughs> เดี๋ยวม้างแล้วจั่งสิมาเอาใหม่ครับ ส สติกเกอร์เก้าแปดนี่สั่งได้อยู่บ่นะครับ
ตั้งได้ไหมคะ
คู่คู่ละจักบาทนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งสัญญาณ
เบิ่งให้นำแหน่ครับ เผื่ออยากสั่งสติกเกอร์เก้าแปด <laughs>
เปิดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ขายของกันค่ะนึง
ครับสิโดนไปจักบาทครับ
ตัวนี้เดี๋ยวแยกน้ำมันชุดน้ำมันออกให้ได้ค่ะ
ครับผม
ชุดอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ค่ะ
ให้เพิ่น รวมบิลกันครับ
ลดเหลือหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท
ครับผม
ลดอยู่พันสามร้อยแปดสิบสี่บาทเดี๋ยวอีก เซตหนึ่งเป็นน้ำมันเนาะ
ครับ
เช็คเช็คเช็คหลังคาอันนี้นำนี่เด้อ
หลังคา
โอเค
เดี๋ยวเช็คราคาค่ะเจ้าของรถซื้อหยังคะพ่อ
ดวงใจหาชัย เช็คแต่ตัวหล่อน้ำอยู่ ฝรั่งเขาเอิ้นหล่อน้ำเนาะ
พันห้า พันห้าลดยี่สิบ
พันห้าถ้วนเนาะ
เป็นสติกเกอร์รุ่น
แมนค่ะถ้าอยู่แน่ที่นี่ก็คือลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แม่นครับสติกเกอร์เก้าแปด หลายปานใดครับ
พันห้า เอาเอา ยานมาว่าท่านอยู่ว่าถิ่นอยู่ว่ามีเงิน
จ้า เพิ่นอาจจะมีอันเก็บตกอยู่เดี๋ยวจังสิโทรหาอีกเทื่อนึงค่ะ
รุ่นมันสิอยู่ซื่อนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
อันละสี่ร้อยหกสิบค่ะ
อันละสี่ร้อยหกสิบแม่นบ่ครับ ฮ้วย มันบ่แม่นสิได้สั่งมาติดแล้วบ่
สั่งได้ได้สั่งได้อยู่
ได้ครับ
สั่งได้อยู่ค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นสั่งไว้บ่คะ
สั่งก็ได้ครับ
คันของมันมาเดี๋ยวสิโทร
ครับ เอา แล้วก็เอาสปริงอยู่ในปั๊มนำนะครับ
สปริงอยู่ในปั๊ม
ครับผม สปริงตัวน้อยมันครับ
ปั๊มมีหยังคะ
ปั๊มโซล่าครับ ครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นสั่งสติกเกอร์ให้พร้อม
คลองสอง
ครับ
แล้วก็ ยู ดี ที หกลิตร
ครับ
แล้วก็สิบแปดลิตรเนาะค่ะ
ครับ
บัตรตัวนี้ตัวตัวที่มีอยู่นี่ก็คือ สีเทาสองป๋องอันนี้หาอัน
ครับ
สายพานหัวเกี่ยวค่ะหาจุด
ครับ
หาจุดได้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้า
สายพานนี่ลดอยู่บ่ครับ
ลดค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
ม้วนอื่นๆม้วนนี้สิลดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะยกเว้นน้ำมัน
อ๋อ ครับ
แต่น้ำมันเมื่อกี้คือมันมีโปรให้อยู่ร้อยหนึ่ง
แม่นบ่ครับ โอ้ย เอาอยากได้ตู้นวดมานำอยู่หั้นบ่ทันได้เบิ่ง
อันนี้เป็นท่อ <laughs> ไปเช็คเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
น่าสิมีอีกอยู่เนาะครับก๊อกหนึ่งเนาะ มีส่วนลดเป็นตามีส่วนลดอีกอยู่บ่ครับ
บ่บ่มั่นใจคือกันค่ะแต่คันมันมีหรือจั่งใดสิโทรหา
ครับครับ
จะโทรหา
รถบ่ทันได้ม้างคือกันผมก็บ่จักสิซื้อไปคือกัน
อืมค่ะ อันนี้ใช่ไหม กองห้าของเจ็ดศูนย์ ส่วนรถสิอยู่นี่เด้อค่ะ
ครับ เบิดหลายปานใดครับ
หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตัวนี้คือราคาลดแล้วนะคะ
ครับผม
สามหกเจ็ดสี่เป็นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
บ่พอหมื่นกันเนาะ
เกือบเกือบเหลืออีกน้อยหนึ่งนะสามหกเจ็ดสี่
อันหยังแหน่เดี๋ยวจั่งสิมา
หกหนึ่งเก้าหก
กรองกรองอากาศนี่ลดอยู่บ่ครับ
ลดค่ะลดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์เอาซื้อยามใดก็ได้ดอกซั้น
ม่วนพอซื้อสายผ่าน สายผ่านเล็กประคอง แล้วก็พวกชุดลูกกิ้งสายผ่านนะคะเนี่ยมันเปลี่ยนดูเขาเขาเปลี่ยนเป็นสี
อืม แม่นอยู่ครับ เส้นละ
แม่นค่ะ
สายพานเส้นละจักบาทครับ
ตัวนี้ บี ห้า สี่ บี ห้า สี่ สามร้อยแปดสิบค่ะ
บ่สายสายพานตู้นวดกับหัวเกี่ยวไหมครับซุมื้อนี้
หัวเกี่ยวแต่เบิ่งค่ะค่ะมันขึ้น
มีสิเอาเมือนำอยู่บ่จั่ง
ราคาสี่ราคา กำลังสายพานหัวเกี่ยวเนาะ
ครับผม เบิดบ่พอหมื่นเนาะครับเดี๋ยวสิหาแนวมันพอหมื่น
ตัวนี้ตัวนี้สายพันธุ์หัวเกี่ยวเอาสายพันธุ์หยังก่อนค่ะ
ตู้นวดกับตัวเดินนี่หลายปานใดนี่ครับ
ตู้นวด
ถ้าว่ามันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิเอาเมือนำอยู่บ่จัก สติกเกอร์เก้าแปดคู่ละสี่ร้อยข้างละสี่ร้อยซาวเด้เนาะ
ค่ะ แม่น
สองข้างแปดร้อยสี่สิบเอาให้เพิ่นสั่งให้นะพี่น้อง
ประมาณเบอร์ก่อนสี่ร้อยสามสี่ร้อย
แล้วสิเป็นเก้าแปดแล้วครับ
สี่ร้อยหกสิบค่ะสี่ร้อยหกสิบบาท
สี่ร้อยหกสิบบ่
แม่นค่ะ
โอ้ยเบิดเก้าร้อยครับ
สายพันธุ์ตัวเดินนั่นเส้นละพันหาค่ะ
เส้นละพันห้าบ่ทันได้รวมส่วนลดบ่ครับ
พันหาคู่หนึ่งเนาะถ้าคู่หนึ่งก็สามพันลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิเหลือสองพันสี่ค่ะ
ครับ สองพันสี่ตู้นวดเด้อครับ
แม่นค่ะลดอยู่หกร้อย
ตู้นวดก็ลดคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะตัวนี้สายพันธุ์เดินเดี๋ยวสิ
เอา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 อย่างละคู่นี่ครับ
คู่เนาะ
ครับผม ครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สามพันสองสามพันสองค่ะ